ไม่ต้องวิเคราะห์ป่านจัดมาให้แล้วครับ 5 ตัวเน้นหน้าช่องเนี่ยครับสำหรับวันอังคารที่ 18 มีนาคม 2518 นะครับ ก็มาจัดและมาคัดสรรให้เหมือนเดิมนะครับ ก่อนอื่นเลยครับ พี่ๆที่รับชมคลิปนี้อยู่ครับ ต้องการเพิ่มเติมมากกว่า 5 ตัวเน้นหน้าช่องนะครับ ก็สามารถปัดขวาครับทางเข้าครอบครัวของผมจะอยู่ใต้รูปโปรไฟล์ครับ ผมจัดให้เพิ่มเติมมากกว่า 5 ตัวเน้นแน่นอนครับ ไม่ว่าจะเป็นชุดโครงการ 3 ตัวนะครับ ตัวเน้น SVIP นะครับ หรือว่าจะเป็นตลาดสดนะครับ ผมจัดให้เพิ่มเติมมากกว่านี้แน่นอนนะครับ สปอนเซอร์ที่ผมดูแลอยู่ครับ มั่นคงและปลอดภัย 100%อย่างแน่นอนนะครับผมก็พี่ไปเล่นที่อื่นมาเนี่ยนะครับไม่มั่นคงไม่ปลอดภัยครับ มาเล่นกับผมครับ มั่นคงและปลอดภัย 100%อย่างแน่นอนครับ วันนี้ครับ 5 ตัวเน้นหน้าช่องกับป่านมุมธงครับ ไม่เสียเวลาเลยแล้วกันครับ จะมีอะไรบ้างครับ ไปรับชมกันได้เลยครับสำหรับ1ตัวเน้นตัวแรกนะครับที่ผมหยิบยกขึ้นมาอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์นะครับขอพาไปคู่นี้เลยแล้วกันครับ เป็นลีกวันอังกฤษครับคู่นี้จะคิกออฟกันเวลาตี 2:45 บ้านเรานะครับเป็นทางด้านลอตเทอร์แฮมครับอันดับที่ 14 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับอันดับที่ 3 ของตารางเนี่ยครับสำหรับ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นทางด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับผมหนล่าสุดที่เจอกันมาเนี่ยเป็นทางด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์เนี่ยนะครับเปิดบ้านเอาชนะลอตเทอร์แฮมไปได้ที่2-0นะครับผมวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าคู่นี้เหมอไหนเหมอกันครับตัวเน้นตัวแรกครับที่ผมอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ครับโอเคครับลอตเทอร์แฮมเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าวันนี้ครับสถิติที่เคยเจอมาวีคอมวันเดอร์เลอร์ทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับผมแล้วก็ผลงานของวีคอมวันเดอร์เลอร์เนี่ยต้องบอกเลยว่าค่อนข้างจะดีนะครับผมวันนี้ผมเชื่อว่าวันนี้วีคอมวันเดอร์เลอร์บุกมาจะไม่แพ้ครับถ้าจะให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์จริงๆเนี่ยขอมองในด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์แล้วกันนะครับผมคิดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะเบียดเอาชนะได้นะครับอาจจะหือจับหน่อยนะครับผมแต่อยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ไปทางด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์นะครับตัวเน้นตัวแรกครับที่อยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ครับขอมองไปด้านของวีคอมวันเดอร์เลอร์ได้เลยครับบุกมา1เม็ดมีเห็นแน่นอนครับตัวเน้นตัวที่2ครับไปอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกเลยละกันครับจะคิกออฟกันเวลาตี 2:45 บ้านเราครับเป็นทางด้านของฮาลิแฟกอันดับที่ 5 ของตารางครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดาเกนแนมครับอันดับที่ 20 ของตารางเนี่ยครับสำหรับ head to head คู่นี้ที่เคยเจอกันมาเนี่ยนะครับผลล่าสุดเสมอกันไปที่1-1นี่ครับวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าครับเจ้าบ้านอย่างฮาลิแฟกครับเปิดบ้านบังคับชนะ1เม็ดขึ้นไปกองเชียร์ของพวกเขาถึงจะได้เฮนะครับวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 2 ที่ผมอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ครับขอมองไปทางด้านของเจ้าบ้านอย่างฮาลิแฟกได้เลยครับวันนี้ครับตารางอันดับคะแนนค่อนข้างจะห่างชั้นกันจริงๆนะครับแล้วไปดูสถิติในการเล่นในบ้านของฮาลิแฟกครับต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับส่วนทางด้านของดาเกนแนมครับไปดูผลงาน3นัดล่าสุดของเขาทำผลงานได้ค่อนข้างย่ำแย่จริงๆนะครับแล้วก็ล่าสุดก็ไปพ่ายแพ้มาด้วยนะครับวันนี้เนี่ยนะครับฮาลิแฟกได้เล่นในบ้านครับและเชื่อเหลือเกินนะครับว่าวันนี้1เม็ดมีให้พี่เห็นแน่นอนครับตัวเน้นตัวที่2เนี่ยครับที่ผมอยากให้เลือกดูเลือกเชียร์มองแมงด้านของฮาลิแฟกได้เลยครับสำหรับตัวเน้นตัวที่3นะครับที่หยิบยกขึ้นมาครับยังอยู่ในอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่เหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านของเกตเฮดครับอันดับที่ 6 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบนที่ทาวน์นะครับอันดับที่ 17 ของตารางนะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาหนล่าสุดครับเสมอกันไปที่2-2ในบ้านของเบนที่ทาวน์นะครับสำหรับคู่นี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าเกตเฮดครับบังคับชนะถึง2เมตรขึ้นไปกองเชียร์ของพวกเขาถึงจะได้เฮนะครับ วันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 3 ที่ผมอยากให้เลือกดูเลือกเชียร์ครับขอมองไปท่านรองอย่างเบนที่ทาวได้เลยครับด้วยเหตุผลแบบนี้เลยนะครับถ้าพี่ๆย้อนไปดูสถิติในการเจอกันมาของคู่นี้นะครับต้องบอกเลยว่าเกตเฮดครับไม่เคยเอาชนะเบนที่ทาวได้เลยนะครับถ้าจะชนะจริงๆครับย้อนกลับไปปี 2016 เลยซึ่งมันยาวนานมากจริงๆครับต้องบอกเลยว่าคู่นี้เหมือนบอลแพ้ทางกันครับวันนี้ครับผมเชื่อเหลือเกินว่าวันนี้เบนที่ทาวเนี่ยบุกมานะครับไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 3 ที่ผมอยากให้เลือกดูเลือกเชียร์ครับขอมองไปหน้าของเบนที่ทาวครับถึงจะแพ้ก็แพ้ไม่ขาดนะครับไม่เกิน 1 ลูกแน่นอนนะครับผมวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 3 ที่ให้เลือกดูเลือกเชียร์มองไปหน้าของเบนที่ทาวได้เลยครับตัวเน้นตัวที่ 4 ครับยังอยู่ในอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่เหมือนเดิมนะครับคู่นี้นะครับจากคิกออฟเวลาตี 2:45 เหมือนเดิมนะครับเป็นทางด้านของโรชเดลครับอันดับที่ 7 ของตารางนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของบอสตันยูไนเต็ดเนี่ยอันดับที่ 23 ของตารางนะครับวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าครับโรชเดลเนี่ยเปิดบ้านเนี่ยครับบังคับชนะ 1 เม็ดขึ้นไปกองเชียร์ของพวกเขาถึงจะได้เฮนะครับวันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองมาแบบนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 4 ที่ผมอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์มองไปทางเจ้าบ้านอย่างโรชเดลได้เลยครับด้วยเหตุผลแบบนี้ครับวันนี้นะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยหนล่าสุดเนี่ยเป็นทางด้านของโรชเดลนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างจะดีกว่านะครับบุกไปเอาชนะบอสตันยูไนเต็ดได้ที่3-0นะครับแล้ว head to head ที่เคยเจอกันมาถ้าพี่ย้อนกลับไปดูจริงๆนะครับไปดูลึกๆเลยเนี่ยนะครับบอสตันยูไนเต็ดเนี่ยไม่เคยเอาชนะโรชเดลได้เลยเนี่ยครับถ้าจะชนะจริงๆเนี่ยนะครับย้อนกลับไปปี 2005 เลยนะครับซึ่งมันห่างเหลือเกินครับ20 ปีนะพี่นะครับผมแล้วไปดูสถิติในการเล่นในบ้านของโรชเดลนะครับต้องบอกเลยว่าโรชเดลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นในบ้านค่อนข้างจะดีนะครับเก็บชัยชนะได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับและเสียประตูค่อนข้างที่น้อยนะครับวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 4 ที่ผมอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์และเน้นได้เลยครับขอมองในหน้าของโรชเดลได้เลยครับเชื่อเหลือเกินวันนี้เปิดบ้านครับอย่างน้อยๆ1เม็ดนี้เห็นแน่นอนครับตัวเน้นตัวที่ 4 ที่ให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์ครับขอมองไปทางเจ้าบ้านอย่างโรชเดลได้เลยครับตัวเน้นตัวที่ 5 ที่หยิบยกขึ้นมาอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์นะครับยังอยู่ในอังกฤษคอนเฟอเรนซ์ลีกอยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับคู่นี้นะครับเป็นทางด้านของ FC Field ครับจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของซัตตันยูไนเต็ดนะครับสำหรับคู่นี้เนี่ย FC Field เนี่ยครับอันดับที่ 22 ของตารางนะครับส่วนซัตตันยูไนเต็ดเนี่ยครับอยู่อันดับที่ 13 ของตารางนะครับ head to head ที่เคยเจอกันมาเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็นหน้าของซัตตันยูไนเต็ดเนี่ยครับทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีกว่านี้ครับผลล่าสุดเนี่ยนะครับเปิดบ้านเอาชนะ FC Field ไปได้2-0นะครับแล้วก็วันนี้ครับกระแสต่างประเทศมองว่าครับซัตตันยูไนเต็ดนะครับบังคับชนะ1เม็ดขึ้นไปกองเชียร์ของพวกเขาก็ได้เฮแล้วนะครับวันนี้ครับตัวเน้นตัวที่ 5 ที่ผมอยากให้เลือกลุ้นเลือกเชียร์กันจริงๆเนี่ยนะครับขอมองเป็นหน้าของซัตตันยูไนเต็ดละกันเชื่อเหลือเกินวันนี้บุกมาครับ1เม็ดนี้เห็นแน่นอนครับก็ตัวเน้นตัวที่5นะครับที่อยากให้เลือกดูเลือกเชียร์ครับขอมองหน้าของซัตตันยูไนเต็ดได้เลยครับสรุป 5 ตัวเน้นนะครับวันนี้ที่ป่านมุมธงมาจัดและมาคัดสรรให้นะครับ1ตัวเน้นตัวแรกเนี่ยขอมองไปหน้าของวีคอมวันเดอร์เลิร์ได้เลยครับตัวเน้นตัวที่2เนี่ยนะครับขอมองไปหน้าของฮาริแฟกครับตัวเน้นตัวที่3เนี่ยไปท่านรองอย่างเบนที่ชาวนะครับแล้วก็ตัวเน้นตัวที่4เนี่ยนะครับขอมองไปหน้าของโรชเดลครับตัวเน้นตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายนะครับขอมองไปทางด้านของชัตตันยูไนเต็ดได้เลยครับก็วันนี้นะครับผมมาให้ด้วยหลักการและเหตุผลของฟุตบอลจริงๆนะครับสุดท้ายแล้วขึ้นอยู่กับดุลพินิจของผู้พี่ๆนะครับว่าจะชื่นชอบแบบไหนครับชอบจัดขัดสวนได้เลยครับไม่มีกฎกันนะครับวันนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ5ตัวชัวร์จัดกับป่านมุมธงครับผม